สบายดีที่สมไซจเจริญสุงเสริมการเกษตรเนาะมือนี้ว่าทีมงานงงทำไมก็สะชาชนเท่าสะสวนมาเยี่ยมเยี่ยมยามเนาะและถอดถอนบนเทเรียนอยู่ที่สมไซจเจริญสุงเสริมเกษตกรรมเนาะที่กองตุนเนาะพี่น้องเนาะในเมนพี่นอ้องสะสวนกาแฟชาวเมืองปากสองลาวเนาะ มาทัศนาสมธรรมศาสตร์สมสวนนี่ชีพภาพเพราะม่พี่น้องเข้าไปทัศนาบึงสวนเนาะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางไปเป็นบทเหียนเนาะอันนี้แม่นเนาะกรนนำของบ้านต่าตังเนาะพนักงานคนนำทีมงานมาอันนนั้ถอดถอนบทเรียนเนาะอยู่ที่อันบริษัทสมชัย จะริ่ส่งเสริมการเกษตรออยู่ที่บ้านกองตูนเนาะเมืองปากซองข้างกับวัชร่าวเนาอันนี้ชิพาทีมงานเนาเขาไปเบิง่งสวนกาเฟ่เนาะว่ามันเป็นจังไรเนาะไปเบิ่งน้อกันเพื่อเป็นบทเรียนเนาะเอาไปเป็นแนวทางไอ้กับพ่อแม่พี่น้องอ่าชาวเมืองปักซองเขาเนาะไปอันนี้เป็นแนวทางของวิชาการเพื่อในน้ำมาเนาะเพื่อว่าอ้อมสวนให้ปลูกต้นไม้เนาะให้ปลูกต้นไม้ขึ้นมาก หรือว,ว่าต้นไม้ไฮพุนเนาะเป็นชนิดที่ว่าใบหล่นใบเปือยง่ายได้เนาะอันนี้มันมักกาโด้เนาะ่นปลูกไว้อันนี้มันต้นยัางว่าอันนี้เป็นแอปเปลิลเนาะพี่น้องเนาะคือแอปเปิลนี่แหละอนันนีเบนกาแฟเนาะ อันน <test> ี้แม่นกาแฟก่กาแฟกาติหมเนาะพี่น้องเนาะกาแฟกาติมอกาแฟตัวนี้8ปีพี่น้องอายุก็ถือว่าหมากเนาะพี่น้องเนาะหมากโอเคเนาะอันนี้แม่นกาแฟสวนของบริษัทเอ่อสมไสสมไสเนาะบางแนสมไสเจริญส่งเสริมกษกรรมกาแฟเมืองปากซอง อ่าอะไรตามการแนะน้นี่แม่นกาแฟกลางหรือกาติโม่เนาะเพื่นไทยตอนตอนตอนยอดสูงประมาณเมตรเจ็ดชิพเนาะถ้าหากว่าต้นไหนยอดมันหักก่อนเนาะมันบมดทันสูงหอนเมตรเจ็ดชิพอย่างต้นนี้เพิ่อนเกษตรได้ยงต่ออีกเนาะสองแงงหรือว่าแหนงหนึ่งเนาะพรมทั้งเมตรเจ็ดชิพเราฝึกกับมาตอนใหม่เนาะ อันนี้เป็นเทคนิคของเพันธ e th ุเนาะที่เพันธุแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเข้าชาวเมืองปากซองหรือว่าพี่น้องชาวสวนกาแฟทุกทุกจุดทุกทุกบ่อนเนาะให้เอาไปลองไปปฏิบัติบ้างเนาะอันนี้เป็นแนวทางที่ดีพี่น้องทางทีมงานบริษัทเพิ่นได้เปิดเฮียนเนาะเปิดอุปมให้เศร้าให้เศร้าสวนกาแฟเฮาเลยไปเห็น เนาะไปเห็นไปเบิ่งไปส้มเพื่อจะได้ดึงดูดจิตใจเนาะเพื่อจะได้มีวิธีการมาพัฒนามาปรบปรุงสวนของตนเนาะทุกทุกทานทุกๆกคนก็ได้เอาไปน้ำใส่เป็นบทเทียนนี้ทือว่าโอเคพี่น้องแต่ละตนแต่ละโซนเนาะือว่าแบบเดียวบัดพี่น้อง กาแฟอันนี้เป็นกาแฟกาแฟเหล้าเนาะกาแฟเหล้าปักซองปักซองแลน้าวใช่ไหมละกองตุ่นไปเบิ่งกันพี่น้องทุกทุ้นพี่น้องมักมักหน้าซัน อันสิพาพี่น้องไปນบิ่งกันเนาะหลายจุดหลายบ่อนเนาะฮะไปต่ออีกตัวนีอันนี้ก็แม่ทีมงานมาแต่บาดน้ําตาลเนาะพุ่นหาสหพันธ์ยิ่งนําทีมงานมาอันนี้มาเพื่อถอดอนบทเรียนมาทัศนะบิงสวนบริษัทอ่าส ทะเลิ่งหลายจุดหลายบอนอันนี้มันดอกเร้เรื่องพี่น้องดากเพืองอันนี้มันสดใหม่เนาะถือมีอายุ10ปีเลยพี่น้อง10ปี11ปีเลยมากพี่น้องกาติมอเนาะแมตช์ชิปสูงพี่น้องสมหัวเนาะ เป็นระบบเดียวกันเนาะเพิ่นแนะนําให้อ่าเซาสวนคาเฟ่เฮาอ่าเอาไปลองเนาะไปลองเฮ็ดเบิ่งอ่าสําหรับบริษัทสนใจพี่น้องอยู่กองตูนเนาะว่กว้างพี่น้อง10ไป่เฮกตาร์เนาะ กระทบามากพี่น้องต้นหนึ่งนบรุษสิบห้าโลพี่น้องเนอะแต่ละต้นคิดเดียแต่ละปีเก็บมากต้นละสิบห้าห้าสบแกิโลโอเคพี่น้อง แต่ในหมาพี wow. ่น้องแต่ว่าส <ie> so so ิบูเห็นเนาะเพราะว่าเขาบริเวณปิดกิ่งกิ่งนิดหน่อยเนาะออกสิบูเห็นมาเขาแต่ว่าเขามีหมากเนาะมีหมากร้ายพี่น้องหมากขึ้นหนอกต้นสำหรับคลิปนี้พี่น้อง การใช้พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะได้เบ่งได้ส้มการจำเนีนเนาะในการมาทัดนะและถอดถอนบทเรียนห้าทีมงานบริษัทเพื่อเนาะถ้าว่าท่านใดที่บร้ม,มาเน,นาะถัดนะมาอุปมเดืองการปลูกการรักษาต้นกาแฟการดีแนงแปลงต้นเนาะนับแต่เริ่มกาเบียถ้าว่าท่านใด ที่คิดอยากปลูกกาแฟเนาะการแมนให้ที่ตามเบิ่งเนาะในคลิป YouTube ของข้าพเจ้าเนาะแล้ว่นจะมีวิธีแนะนำหลายๆจุดรายบอดเนาะที่ได้เอาไปเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เห็นได้เบิ้งด้ชมกันเนาะฮะนีก็ฮอดเวลาทำทานอาหารเที่ยงแล้วพี่น้องต้องเลิกการชสมกันนีก็สิได้อ่าพักผ่อน รับประทานอาหารนะพี่นอ้องอาหารสหรับฟิวนี่กะให้พี่น้องได้ีเบิ่งในส้มจำนี้นะอ่ะมียกกังกะบก็ให้อ่าคดนล้องเอาไปไปทำเบิ้งเนาะอ่ะขอขอบใจพี่น้อง